สวัสดีค่ะ แอนนี่นะคะ วันนี้มาแก้ตากับคุณหมอนะคะ ที่ Doctor Garn Clinic ค่ะ
พี่แอนนี่อยากได้ชั้นตาประมาณไหนเอ่ย
อยากให้ชั้นตาเล็กลงอะค่ะ แล้วก็ให้ดูหวานขึ้น เพราะว่าตอนนี้แบบมีแต่คนทักว่าแบบดูหน้าเรามีอายุอะค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามารอชมดูนะคะว่าหลังจากที่อันนี้แก้ตาแล้วนะคะ จะสวยขึ้นหรือเปล่า แต่ยังไงก็คือมั่นใจกับ Doctor Garn Clinic แน่นอนค่ะ ว่าจะต้องสวยขึ้น ค่ะ ตอนนี้ก็คือทำเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวรอติดตามผลกันนะคะ อีกเจ็ดวันนะคะ ตัดใหม่นะว่าจะสวยกว่านี้แน่นอนค่ะ